thaithai Mouth to Mouth
มาค่ะไทยๆมาชูมา
เรื่องราวเมาส์ของเราครับช่วงนี้โอ้โฮเป็นเรื่องราวของความเชื่อเนาะ
จ้ะ ใช่แล้วก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยก็ว่าได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ๆนะครับช่วงหนึ่งเนี่ยมีคนไปซึ่งมีคนศรัทธาก็ไปเยอะแล้วก็มีการแบบไปขีดไปเขียนในพื้นที่ที่เขาห้ามเอาไว้ก็มีการปิดไปแต่ว่าตอนนี้เปิดให้เข้าชมแบบปกติแล้วนะครับนะฮะพูดถึงอยู่นี้คือถ้ำนาคาครับที่จังหวัดบึงกาฬอำเภอบึงโขงหลงนั่น้เองรู้จักไหม
อืม ค่ะ อืม โอ ค่ะ เคยได้ยินเพราะว่าเป็นกระแสมากไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลก็เห็นเหล่าบรรดาแบบบล็อกเกอร์ที่เขาก็ไปถ่ายกันเหมือนกันแล้วก็คือสวยมากสวยจนขนลุกอะคุณ
อืม อืม ใช่แล้วเหมือนมากนะฮะถ้ำนาคาเหมือนพญานาคมากนะฮะที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งที่นะครับที่มีหินที่มีลักษณะคล้ายๆกับพญานาคนะครับคล้ายๆกับส่วนหัวแล้วก็ส่วนลำตัวที่เป็นส่วนเกล็ดอะไรอย่างนี้นะฮะหลายคนก็ได้เดินทางไปนะครับคือการเดินทางเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยากแล้วก็ลำบากพอสมควรนะเพราะมันต้องไต่หน้าผาไต่เขา
เหมือน อืม อืม ค่ะ อืม ไต่เขาขึ้นไป
ที่แบบว่ามันสูงชันสักนิดหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืมค่ะก็ถือว่าหลายๆคนช่วงนี้ก็เริ่มไปกันมากขึ้นแล้วด้วยรวมไปถึงสาวคนนี้นะคะอย่างคุณแมทภีรนีย์ค่ะก็ได้แท็กทีมนะคะไปพร้อมกับคุณสงกรานต์นั่นเองขึ้นไปบนถ้ำนาคาได้สำเร็จแล้วก็ยังมีการเปิดเผยถึงเรื่องราวที่เป็นความเชื่อของตนเองอีกด้วยนะคะจะเป็นยังไงติดตามในข่าววันนี้ค่ะ
ครับ คู่รักสายลุยแมทสงกรานต์เผยเรื่องราวสุดอัศจรรย์ระหว่างเดินทางไปถ้ำนาคา
อันนี้คือจุดบริเวณที่ปลายทางแล้วใช่ไหมคุณที่สูงสุดใช่ไหมหรือว่าระหว่างทาง
อันนี้น่าจะเป็นระหว่างทางเดิน
โอ้ยถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เห็นไหมมันจะมีตรงนั้นน่ะที่โผล่ออกมานิดนึงอ่ะตรงนั้นจะเป็นที่ที่เขาไปถ่ายรูปกันด้วยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อค่ะ
แบบ feel เหมือนภูกระดึงอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ภูกระดึงอะไรอย่างงี้
อารมณ์นั้น โอ้แต่ว่าบรรยากาศสวยมากธรรมชาติมาก
สวยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักสายลุยนะครับสำหรับสาวแมทภีรนีย์แล้วก็คุณสงกรานต์เตชะณรงค์เนี่ยซึ่งล่าสุด2คนนี้นะฮะก็ได้เดินทางไปกับแก๊งเพื่อนๆแท็กทีมกันไปเที่ยวชมธรรมชาตินะฮะปีนเขานะฮะขึ้นไปที่ถ้ำนาคาที่อำเภอบึงโขงหลงนะฮะจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะฮะพร้อมกับไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลนะฮะที่วัดถ้ำชัยมงคลด้วยนะฮะทั้งนี้เนี่ยสาวแมทกับคุณสงกรานต์เนี่ยนะฮะก็ได้เผยว่าระหว่างเดินทางเนี่ยโอ้โหต้องอึดอ่ะต้องสู้กับใจตัวเองอย่างมากนะฮะคือทั้งเหน็ดเหนื่อยนะฮะกว่าจะปีนป่ายขึ้นไปถึงนะฮะเพราะว่าค่อนข้างชันนะฮะจนสามารถพิชิตถ้ำนาคาได้นะฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็แบบว่า
อืม ค่ะ อืม อืม
ถึงกับนอนลงกับพื้นไปเลยนะตอนที่ไปถึง
เออหมดแรงไงคุณหมดแรง
พร้อมเผยภาพบรรยากาศที่แบบว่าโอ้ยแสนสวยให้แฟนๆได้ชมกัน
ใช่นะคะก็เรียกว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะได้ ใช้เวลาเพียงแค่50นาทีนะคะในการที่จะเดินขึ้นไปอีกด้วยพร้อมทั้งคุณแมทเองก็ได้มีการพิมพ์ข้อความบอกเอาไว้ใน Instagram นะคะบอกว่าระยะทาง ขึ้นถ้ำนาคาเนี่ยไม่ไกลมากค่ะ ประมาณ 2 กิโลเมตร แต่ว่าทางเนี่ยมันจะชันขึ้นเรื่อยๆเกือบตลอดทั้งทาง
ครับ
ต้องสู้กับใจตัวเอง เขาบอกว่าอัตราการเต้นของหัวใจ heart rate นี่นะคะ เต้นไวเกินจริงไปมาก กลุ่มของคุณแมทเองเนี่ยใช้เวลาประมาณ
อืม
50 นาทีไปถึงปากถ้ำซึ่งเป็นเวลาที่ทุกคนลงเสียงกันแล้วว่าเฮ้ย
ครับ
เป็นแบบนี้ที่เราขึ้นมาได้ไวเนี่ยเพราะว่าได้เจ้าปู่อือลือท่านช่วยไว้นะคะเพราะว่าได้ทานไข่ต้มของไหว้ก่อนที่จะขึ้นถ้ำนั่นเองนะคะโห50
อืม
นาทีคุณคะ
ครับ
2 กิโลนะ2 กิโลความจริงถือว่าไม่ไกลนะ แต่ว่า
มันชัน
มันยากมากโอ้
มันชันไง ทางขึ้นมันชันมันก็จะเหนื่อยเหนื่อยหน่อยแล้วใช้เวลาในการเดินนะเวลาเราเดินขึ้นที่ชันๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม จริง
คุณแม่เองก็ยังได้แนะนำคนที่ กำลัง plan ที่จะเดินทางไปบอกว่าเตรียมรองเท้าที่ดีนะฮะ <laughs> คือเตรียมรองเท้าที่ดีเลยนะเพื่อการเดินทางขึ้นไปจะได้ไม่เป็นอันตรายนะฮะระหว่างเดินทางเนี่ยก็พก
ๆเออ
เขาบอกว่า พบกับเพื่อนตั้งแต่อายุเนี่ยราว
6-7 ขวบนักท่องเที่ยวด้วยกันนั่นแหละใช่ไหม
6-7 ขวบก็มี ไปจนถึง70ขวบก็มีเช่นเดียวกันนะฮะก็ยินดีที่ได้พบแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะบอกงี้
โอ้ นี่แหละค่ะทางด้านคุณสงกรานต์เองก็ได้มีการถ่ายรูปเป็นภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ แล้วก็โพสต์ลงไปด้วยหลายคนก็บอกว่าอุ๊ยอยากจะไปบ้างจังถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะไปสักครั้งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเห็นไหมคุณขาภาพคือเหมือนเกล็ดงูเนาะใช่ไหม
ครับ เหมือนมาก ใช่เหมือนช่วงแบบขดโค้งลำตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยเหมือนมากแล้วเหมือนเป็นเกล็ดๆอยู่นะคุณเนาะ
ค่ะค่ะ อืม ใช่แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นบริเวณของเป็นหัวนะตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เอ
ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนหัวของงู
อ สังเกตว่าเขาจะเอาเหมือนพลาสติกมากั้นละนี่ด้านนี้นะคะคุณ
ใช่ใช่นี่อันนี้ยิ่งอันนี้ฝั่งนี้ยิ่งเหมือนเลยคุณ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเหมือนเขาไม่มีอะไรกั้นแล้วก็เหมือนมีคนไปขีดเขียนไงเป็นมือบอลไปอะไรเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ส่วนมากจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปแล้วก็ใครที่อยากจะไปเนี่ยฝากนิดนึงนะคะก็อย่าเอาอะไรไปทำให้แบบเขาเสียหายนะอาจจะแบบว่าบางคนอยากจะสลักชื่อตรงหินอะไรเงี้ยอย่าทำเด็ดขาดนะคะหลายๆที่เดี๋ยวนี้เขาน่ามีวงจรปิดนะคุณนะถ้าทำปุ๊บเนี่ยเขาจับจริงอะไรจริงนะคะ
ใช่ ครับ ใช่นะครับไปเที่ยวที่ไหนก็รักษากฎรักษาระเบียบกันด้วยนะครับเพื่อคนที่เข้าไปทีหลังเนี่ยจะได้ชมนะฮะความสวยงามของสถานที่นั้นๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะขอบคุณภาพประกอบอินสตาแกรมของคุณแมท ภีรนีย์แล้วก็คุณสงกรานต์ด้วยนะคะ
thaithai Mouth to Mouth